只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 182 การต่อสู้ของสองคน การศึกของสองแคว้น 1 กงล้อพระสูตรบนยอดเขาหมุนพร้อมเสียงหกพยางค์มนตรา สวดดังก้องทรงพลัง น่าเสียดายตาเนื้อของชาวบ้านทั่วไปไม่อาจเห็นการโคจรของกระแสชะตา ผู้คนใกล้ๆโรงเตี๊ยม นอกจากส่งเสียงฮือฮาอย่างตกอกตกใจกับเสียงดังกังวานแล้ว ยังหัวเราะคิกคัก ในสายตาพวกเขา หลวงจีนชรานั่งบนหลังคา มีบุรุษหนุ่มยืนถือบาตร ยืนและนั่งอย่างนั้นอยู่ครึ่งชั่วยาม เห็นแล้วช่างน่าขัน ผู้คนมาออกกันที่ใต้โรงเตี๊ยมมากขึ้น ชี้มือชี้ไม้ เด็กซุกซนดื้อรั้นหลายคนถึงกับปีนป่ายมาใกล้ๆหลังคา ทหารม้าเป็นกลุ่มๆคุ้มกันส่งบุคคลยิ่งใหญ่เร่งรุดมาถึงที่นี่ ทหารม้าพกดาบแขวนหน้าไม้และหอกทวน ลำพังอาชาที่ควบขี่ก็เปี่ยมแรงปะทุดีกว่าอาชาพันดีของเปยมัง ขบวนม้ากำเริบเสิบสาร พุ่งชนผู้คนที่มามุงดู หลายคนที่หลบไม่ทันถูกม้าศึกชนตายคาที่ ชาวยุทธที่พอมีฝีมือ มองเห็นสหายถูกชนดับดิ้นแล้ว ก็เลือดขึ้นหน้าเกิดจิตคิดสังหาร แต่ต่อให้ทหารม้าแถวหน้าถูกพวกเขาเล่นงานจนตกมา ทหารม้าด้านหลังก็พุ่งทะยานฝ่าทะลวงมาอย่างรวดเร็ว แทงออกด้วยทวนใส่ร่างชาวยุทธอย่างโหดเหี้ยมทารุณ ด้ามทวนโก่งงอเป็นวงจันทร์ศพถูกชนกระแทกลอยหวือออกไป 2-3 จัง จากรายละเอียดเหล่านี้ก็มองออกว่า ทหารม้าซีอี้ที่ตระกูลมีอำนาจบารมีของเมืองชั้นในชุบเลี้ยงไว้ ต่างเป็นทหารเก่าเชี่ยวชาญการเข่นฆ่าสังหารถึงที่สุด สีเฟิ่งเหนียนไม่แยแสสนใจผู้ที่มาชมดู แบกศพของหลวงจีนน้ำแกงไก่ขึ้น ถือบาตรด้วยมือเดียว แฉลบพุ่งไปยังเขาอนุหลันถัวที่อยู่ใจกลางเมืองชั้นใน จากนั้นฝังศพของหลวงจีนชราตรงเชิงเขาใกล้กระท่อม วางบาตรไว้เหนือสุสาน สีเฟิ่งเหนียนเริ่มรอผู้ที่กำลังจะมาถึง คนผู้นั้นคือทั่วป่าผูซา ปีที่สองแห่งราชศกเสียงฝู ปลายฤดูวสันต์ซึ่งอากาศเริ่มอบอุ่น ทำให้ผู้คนง่วงเหงาหาวนอน นครหลวงจัดพิธีบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่เทพเจ้าธัญญาหาร และศาลบุรพกษัตริย์ขึ้นกระทันหันในวันหนึ่ง ทำให้กรมพิธีการและหน่วยงานขันทีอย่างกองงานพิธีการ กองงานตรวจตราตรวจสอบ กองงานจิปาถะ และกองงานเครื่องบวงสรวง ต่างวุ่นกันจนหัวไม่วางหางไม่เว้น แต่ละคนต่างเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าสุดทานทน มีคนสังเกตเห็นว่าข้างพระวรกาย นอกจากฉีหยางหลงราชเลขาสำนักพระราชวังผู้มีใบหน้าเคร่งเครียด ยังมียุวชนสวมชุดของสำนักพยากรณ์หลวงที่ทำหน้าเคร่งเครียดเสียยิ่งกว่าฉีหยางหลง หลังจากสองพิธีบวงสรวงใหญ่อันสำคัญผ่านพ้น ก็ใกล้เย็นย่ำสนธยา ฮ่องเต้ทรงไม่ปล่อยขุนนางสำคัญแห่งส่วนกลางที่เหน็ดเหนื่อยอ่อนล้ากลับไปพักผ่อน แต่ย้ายการประชุมท้องพระโรงเล็กไปยังโถงเสนาธิการของกลาโหม ขุนนางระดับสูงของสำนักตรวจการและสำนักพระราชวัง อีกทั้งขุนนางชุดม่วงของหกกรมไม่ขาดตกบกพร่องไปสักคน เมื่อฮ่องเต้ ฉีหยางหลงและหวนสู้เข้ามาในโถงใหญ่ บนโต๊ะจัดวางกระบะทรายขนาดใหญ่แสดงแผนที่ตอนกลางของสายน้ำกวางหลิง นอกจากนี้ยังมีเรือรบจำลองหลากหลายชนิดจัดวางไว้ ฮ่องเต้สาวพระบาทกระชัน ไม่รอให้ทุกคนถวายบังคม ทรงยกพระหัตถ์เป็นในว่าไม่ต้องมากพิธี ทรงดำเนินไปตรงหน้ากระบะทราย หลูไปเจียเสนาบดีกลาโหม ขยิบตาให้เกาถิงสู้บัณฑิตปังเยียนหัวหน้ากองคัดสรรยุทธ หลังจากเกาถิงสู้ร่วมคณะตรวจตราชายแดนแล้วก็มีชื่อเสียงเลื่องลือ เกาถิงสู้ลอบกลืนน้ำลายให้ชุ่มคอ ก่อนสาวเท้ามาข้างหน้าสองก้าว ถวายรายงานเปรียบเทียบกำลังของสองกองเรือยุทธการกวางหลิง ทูลฟาบาท กองเรือยุทธการกวางหลิงตอนนี้ มีกำลังพล 80,000 นาย เรือขนาดใหญ่มี3ประเภท คือเรือมังกรเหลือง เรือปีกหงส์ และเรือแล่นทะยาน ทั้งสิ้น35ลำ เรือขนาดกลางมี7ประเภท ทั้งสิ้น140ลำ เรือขนาดเล็กมี12ประเภท ประมาณ400ลำ กองเรือยุทธการซีฉู 56,000 กว่าคน จำนวนเรือรบมีประมาณ700ลำ แต่เรืออาคารขนาดใหญ่มีเพียง18ลำ เรือรบขนาดกลางมีไม่เกิน70ลำ ระหว่างเรือเหล่านี้ ยังจัดวางเรือประมงที่ดัดแปลงอย่างจับหยาบไปอีก200กว่าลำ กำลังทหารและกำลังรบล้วนไม่ได้เปรียบ ยิ่งกว่านั้นกองเรือยุทธการชิงโจ 40,000 นาย นำโดยจิ้งอันอ๋องก็เริ่มลงใต้ แนวหน้าของกองเรือควบคุมบริเวณโขดหินเป๋าถา ที่เป็นรอยต่อของสายน้ำกวางหลิงและทะเลสาบไปหลู จะขนาบหน้าหลังของกองเรือยุทธการซีฉูในเร็วๆนี้ ฮ่องเต้เจ้าจ้วนทรงนิ่งเงียบไม่เปล่งสุรเสียง สำหรับการศึกในกวางหลิงเต้า ทรงจดจำได้ขึ้นพระทัย บัดนี้มีเรื่องเดียวที่ทำให้ทรงยากตัดสินพระทัย นั่นคือจะให้สองกองเรือยุทธการขนาบหัวท้าย ถ่วงโอกาสการรบ ช่วยพยักหมาป่าหนันเจียง10,000ข้ามสายน้ำกวางหลิงขึ้นมาทางเหนือก่อน หรือจะคว้าโอกาสให้กองเรือยุทธการกวางหลิงรบขั้นเด็ดขาดกับกองเรือยุทธการซีฉู แล้วให้กองเรือยุทธการชิงโจวเคลื่อนเข้าสู่ที่ว่างทางตะวันตกสุดของทะเลสาบไปหลู เพื่อสะดวกให้ตีขนาบอย่างมั่นคงเหมาะสมขึ้นในบริเวณตะวันออกของทะเลสาบไปหลู แน่นอนว่า ขอเพียงกำลัง10,000ของหนันเจียงข้ามสายน้ำกวางหลิงมาสำเร็จ ย่อมบุกรวดเดียวราวผาปล้องไผ่ ถึงขั้นมีหวังล้อมเมืองหลวงของซีฉูได้สำเร็จ เนื่องเพราะกองกำลังภาคพื้นดินของเซี่ยซีฉุยเสียหายไปส่วนใหญ่เพราะฝีมือของซ่งลี่ที่เพิ่งเข้านครหลวงมาไม่นาน ทว่าศึกปราบปรามกบฏของกวางหลิง ตั้งแต่แรกก็ไม่ใช่การประหัตประหารที่หวังชัยชนะ ทันทีที่ทัพหนันเจียง10,000ล้อมเมืองซีชูได้โดยกำลังทหารหนันเจียงไม่เสียหายไปแม้แต่คนเดียว อย่างนั้นชัยชนะบนทะเลสาบไปหลู่ก็จะกลายเป็นส่วนเกินอย่างเติมบุปผาบนผ้าดิน หนันเจียงชิงสร้างคุณงามความชอบในการทลายแคว้นก่อนราชสำนักก็ช่างเถอะ แต่กลัวว่าผลลัพธ์เลวร้ายที่สุด จะมากเกินที่ราชสำนักยอมรับได้ หากว่ากองเรือยุทธการกวางหลิงและชิงโจว พ่ายแพ้ให้กองเรือซีฉูที่เฉาฉางชิงบัญชาการด้วยตนเอง หรือหากว่าเจ้าเป่งที่เป็นฟานอ๋องทางชายแดนเหมือนสีเซียวเกิดคิดไม่ซื่อ มีใจคิดทรยศ เช่นนั้นกำลังพลในมือของหลูเซิงเซี่ยงแค่ไม่กี่หมื่นคนจะต้านทานหมาในอย่างหนันเจียงได้หรือไม่ ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ หากหนันเจียงสมคบคิดกับซีชูเคลื่อนขึ้นเหนือพร้อมกัน ฉะนั้นหลีหยาง จำต้องให้กู้เจี้ยนถังแบ่งทัพจากชายแดนสองเหลียวเคลื่อนลงใต้อย่างรีบร้อนเพื่อปกป้องเมืองไทอัน เดิมทีก็มีเปยมังเกือบ20 หมื่นกดดันแนวป้องกันของสองเหลียว หรือว่าเจ้าจ้วนอย่างพระองค์ จะต้องประทับยืนบนกำแพงเมืองไทอันทอดพระเนตรพวกป่าเถื่อนเปยมังและหนันเจียงในคราวเดียวกัน ทว่าการสันนิษฐานแบบนี้ ก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าสถานการณ์รบเลวร้ายถึงที่สุด ดังนั้นลึกๆแล้วเจ้าจ้วนออกจะเสียพระทัย ตอนนั้นทรงฟังความเห็นของฉีหยางหลงราชเลขาสำนักพระราชวัง และหลูไปเจียเสนาบดีกลาโหม ปฏิเสธไม่ให้ซีสู่ของเฉินจือเป้าเคลื่อนกำลัง เป็นการกระทำที่ผิดพลาดหรือไม่ ถึงอย่างไรกำลังพลแค่10,000ต่อให้เฉินจือเป้าบัญชาการด้วยตนเอง จะคลองความชอบจากการรบไปได้สักเท่าใดกัน 10,000 คนล้อมเมืองหลวงของซีฉูได้หรือ แม้ว่าเป็นเจตนาเดิมของพระองค์เองที่ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนกำลังของซีฉูแต่พอสถานการณ์การรบเด่นชัดว่าเป็นปลักโคลน ก็ทรงอดพานโกรธไม่ได้แต่ทรงเก็บงำความรู้สึกนี้ไว้อย่างดี การตัดสินพระทัยของเจ้าจ้วนที่ขาดประสบการณ์ ย่อมไม่อาจสู้ฮ่องเต้พระองค์ก่อน ยิ่งไม่อาจเทียบพระอัยกาที่กลำศึกบนหลังม้ามาครึ่งชีวิต บัดนี้เจ้าจ้วนยิ่งทรงขวางหูขวางตาหลูไปเจียเซียนกระบี่ถังซีที่ทรงใช้งานไม่ได้ดังพระทัย หากไม่ใช่ว่าสี่กงอีกทั้งถังเถี่ยสวงสองรองเสนาบดีกลาโหมเป็นหน้าใหม่ของเมืองไทอัน และคุณสมบัติของซ่งลี่ก็ตื้นเขินเกินไป แม่ทัพเก่าชุนชิวที่พลีชีพก็พลีชีพ ที่แก่เฒ่าตายจากก็ตายจาก เสาะหาผู้ใดมาแทนที่หลูไปเจียไม่ได้อย่างแท้จริง ฮ่องเต้ย่อมทรงให้หลูไปเจียออกจากกลาโหมไปนานแล้ว หยวนกัวเตรียมไปรับตำแหน่งจอมพลประจำเขตในดินแดนศักดินา หลูไปเจียก็ต้องจากเมืองหลวงไปเช่นกัน แต่ชียางหลงและหวนซู แสดงเจตนาว่าเรื่องนี้ไม่ใคร่เหมาะสม ถึงได้ถ่วงเวลาออกไปก่อน นับตั้งแต่ทรงขึ้นครองราชย์เจ้าจวนก็ทรงดีดลูกคิดของตนเองเช่นกัน ในสายตาพระองค์ ตอนนั้นฮ่องเต้องค์กรไม่สมควรทำตามข้อเสนอของหยวนเปินซีและจางจีลู ปล่อยเสืออย่างเฉินจื้อเป้าเข้าป่า ควรจะตึงเขาไว้ที่ตำแหน่งเสนาบดีกลาโหม อย่างมากก็ให้เขาสร้างผลงานปิดท้ายกระดานในสมรภูมิกวางหลิง จะกล่าวไป ราชสำนักไม่เชื่อว่ามีกำลังทหารเท่ากัน หลูเซิงเซี่ยงจะต้านทานทัพใหญ่หนันเจียงได้ แต่ไม่มีผู้ใดกังขาว่าเฉินจือเป้าจะต้านทานไว้ได้อย่างสบายหรือไม่ ถึงขั้นกล่าวได้ว่า ขอเพียงเฉินจือเป้ายังเป็นเสนาบดีกลาโหมในนครหลวง หนันเจียงย่อมไม่มีทางคิดกบฏอย่างเด็ดขาด ใช่ว่าเจ้าจ้วนจะไม่เข้าพระทัยถึงเจตนาแรกเริ่มของฮ่องเต้องค์กรที่จัดวางเฉินจือเป้าไว้ที่ซีสู่ แต่เจ้าจ้วนไม่ใช่ฮ่องเต้องค์กรที่หลับหูหลับตาเชื่อมั่นเฉินจือเป้าบุตรบุญธรรมของสีเสี่ยว เจ้าจ้วนทรงระแวงเทพสัพยุทธชุดขาวผู้นี้ เจ้าจ้วนฮ่องเต้ทรงนิ่งเงียบเนิ่นนาน ทั้งโถงจึงเงียบกริบ เกาถิงสู้ถวายรายงานไปหลายพันคำ จนปากคอแห้งผาก มองหลูไปเจียอย่างระวัง เมื่อได้สายตาตอบกลับ เกาถิงสู้ก็หุบปากเสียง ไม่เอ่ยสิ่งใดโดยไม่จำเป็นอีก เจ้าจ้วนทรงทำลายความเงียบในที่สุด ตรัสชมเกาถิงสู้ยังขอไปทีไปหลายคำ จากนั้นเสด็จจากองค์สกุลเจ้าไปยังสำนักราชบัณฑิตซึ่งกลายเป็นเพื่อนบ้านของสำนักพระราชวังและสำนักตรวจการ วันนี้สำนักราชบัณฑิตมีงานเลี้ยงน้ำชา ฮ่องเต้ทอดพระเนตรเห็น6คนตามคาด ทั้ง6คนคือเฉินวัง ซนอิน เหยียนฉือจี ฟ่านฉางโฮ หลี่จีฝูและซ่งเคอหลี่ แน่นอนว่ากลางอุทยานไม่ใช่มีเพียงทั้ง6คนนี้ ยังมีเจ้าหน้าที่หัวเหมือนน้อยใหญ่อีกหลายสิบคน ทว่าไม่ว่าจะอยู่รวมเป็นกองอย่างไร ก็ไม่อาจทำให้ฮ่องเต้ทรงทอดพระเนตรเห็น บัดนี้ซนอินกำลังเดินหมากกับฟ่านฉางโฮ เฉินว่างและหลี่จีฝูยืนเคียงกันอยู่ฟากหนึ่ง กระซิบกระซาบแก่กัน ส่งพระดำเนินเข้าไปทอดพระเนตร เห็นข้างๆโถใส่เบี้ยของทั้งสองคน มีกองตำราล้ำค่าหายากวางอยู่ ของฝ่ายซนอินกองค่อนข้างสูงมี4เล่ม ของฟ่านฉางโฮมีเพียง 2-3 เล่ม คาดว่าเป็นสิ่งเดิมพันในการประลองหมากครั้งนี้ เมื่อเห็นฮ่องเต้เสด็จ หัวเหมือนทั้งหลายต่างแตกตื่น แต่สีหน้าของทั้ง6คนต่างเหมือนกัน ซนอินไม่ขยับแม้แต่น้อย เพียงสมาธิจ้องมองแต่กระดานหมาก ฟ่านฉางโฮก็ไม่ได้ลุกขึ้น เหยียนฉือจีและซ่งเคอหลี่ต่างขยับหลีกทางให้ เหยียนฉือจีสีหน้าจริงจัง ส่วนเฉินว่างก้าวขึ้นหน้า2ก้าว พบว่าหลี่จีฝูไม่ได้ขยับขา ก็ลอบดึงชายแขนเสื้อหลี่จีฝู ทั้งสองมาหยุดหน้าพระพักตร์เจ้าจวน เฉินว่างยิ้มพลางอธิบายว่า หลายวันก่อนตกลงกันแล้ว ว่าพี่เยี่ยเทียนจะต่อให้ซุนอิน2เบี้ย จากนั้นทั้ง6คนรวมพวกเขาด้วย จะนำเงินเบี้ยหวัด3เดือนซื้อหาตำราของอารามกูฟางมาเป็นของเดิมพัน กล่าวถึงตรงนี้ รอยยิ้มของเฉินว่างยิ่งเข้มข้น ความคิดนี้ซุนอินเป็นผู้เสนอ เห็นชัดว่ากลั่นแกล้งกระหม่อม ผู้ใดไม่ทราบว่าเบี้ยหวัดของกระหม่อมมากที่สุดใน6คน จากนั้นเฉินว่างก็เคลื่อนฝีเท้าเล็กน้อย ทำให้หลี่จีฟูยิ่งโดดเด่นตรงหน้าพระพักตร์เอ่ยเยาว่า หลี่จีฟูแต่ไรมาจะส่งเงินเบี้ยหวัดกลับบ้านเกิด ในมือยังมากเหลือเศษเงินเล็กน้อย เงินซื้อตำราคราวนี้ต้องยืมจากกระหม่อม ตอนวางเดิมพัน เขาอึดอัดยืดยาดที่สุด กลัวว่าเพิ่งจ่ายหนี้สิ้นปีก็ต้องติดหนี้คนอื่นอีก ฝ่าบาท กระหม่อมขอบังอาจร้องขอ หากหลี่จีฝูแพ้แล้ว ขอฝ่าบาททรงจ่ายชดเชยให้พวกเรา กิจการบ้านเมืองของฝ่าบาทใหญ่โต กระหม่อมและหลี่จีฝูยังห่างไกลลิบลับ เจ้าจ้วนเยี่ยมพระสวน มีอันใดยาก แต่จะกล่าวไป กิจการบ้านเมืองเราใหญ่โตก็จริง กิจการทางบ้านของพ่อตาเฉินเศร้าเป่าอย่างเจ้า ไหนเลยเล็กๆไฉจิ้นอ่องวันใดบ้างไม่ทองคำไหลเข้าเป็นกระบงโกย ดังนั้น เราช่วยหลี่จีฟูจ่ายหนี้ถ้าเขาแพ้ ส่วนเจ้านั้น อย่าคิดเลยหลี่จีฟูอยู่ตรงระหว่างราชันและขุนนางคู่นี้ ชั่วขณะนั้น ร้อยความรู้สึกผสมปนเป ทั้งอิจฉาเลื่อมใส ในความเชื่อมั่นที่ฝ่าบาททรงมีให้เฉินวัง ไม่อย่างนั้นคงไม่ตัดซึ่งหน้าเรื่องไช่จิ้นอ๋องกอบโกยเงินทอง ยิ่งกว่านั้นหลี่จีฝูยังซาบซึ้งที่เฉินว่างคอยสนับสนุนอย่างลับๆทรงสอบถามเรื่องเดิมพัน และทรงปลดหยกประดับจากบ้านพระองค์ และทรงยกตำราหายากที่หลี่จีฟูเดิมพันไว้ออก ทรงมอบให้หลี่จีฟูผู้สอบได้เป็นอันดับหนึ่งของการสอบเคอจีในปีแรกของราชสกเสียงฝู หลังจากรับตำราเล่มนั้นแล้ว หลี่จีฝูก็ตารื้นแดงโดยไม่มีสาเหตุ สองมือประคองตำรา รีบก้มหน้างุด เจ้าจ้วนฮ่องเต้ทรงตบไหล่ของคุณนางหนุ่มซึ่งสอบได้อันดับหนึ่งในการสอบเคอจีแต่ชื่อเสียงกลับรังทาย ตรัสปลอบว่า นี่ยังไม่แพ้ไม่ใช่หรือ สุดท้ายเฉินวัง หลี่จีฟู เหยียนฉือจี และซ่งเคอหลี่ที่เดิมพันข้างซุนอิน พ่ายแพ้แล้ว ซุนอินแพ้การประลองหมาก ส่วนฟ่านฉางโฮหลังจากชนะแล้วก็นำตำราของตนเองกลับไป จากนั้นจัดแบ่งของเดิมพันเป็นตำราสามเล่มและป้ายหยกมูลค่าล่มเมืองให้ซุนอิน ซุนอินหยิบตำราล้ำค่าหายากไปสองเล่ม ฟ่านฉางโฮจึงหยิบเล่มบนและป้ายหยก ฮ่องเต้ตรัสว่า เยี่ยเทียนเดิมพันว่าตนเองชนะก็แล้วไปเถอะแต่ซุนอินช่างประเสริฐนัก ที่แท้เจ้าก็เดิมพันว่าตนเองจะพ่ายแพ้หรือ ซุนอินยิ้มยิ้ม เดินหมากกับเดิมพันหมากเป็นคนละเรื่องกัน หลังจากทอดพระเนตรฟ่านฉางโฮก็ตรัสอย่างจนพระทัย ฟ่านฉางโฮผู้ยิ่งใหญ่ ก็ยอมเดินหมากกับคนขี้โกงอย่างนี้ด้วยหรือ ฟ้านฉางโฮ่ลุกขึ้นแล้วยิ้มเอ่ยว่า ฝ่าบาท หลังจากต่อให้สองเบี้ยแล้ว อันที่จริงกำลังของทั้งสองฝ่ายถือว่าพอๆกัน ต่อไปแพ้ชนะก็ดูที่ลิขิตสวรรค์แล้ว เจ้าจ้วนทรงพระสวนตรัสว่า ผู้คนในโลกล่าต่างกล่าวว่า ฟ้านเยี่ยเทียนอย่างเจ้า ยามเดินหมากมันมีเทวะฉุดช่วยอยู่เบื้องหลัง ต่อไปถ้าเจ้าจะเดิมพันหมากแบบต่อให้ซุนอินอีก ต้องเรียกเราเข้าร่วมด้วย เราจะวางเดิมพันด้วยตำราหายากในหกหอตำราหลวง สีสันสนธยากล้ำกลาย ด้วยพระบัญชา ขันทียกสุราบรรณาการมาหลายไห ทว่าทรงเรียกตัวเฉินวัง ซนอิน และเหยียนฉือจีไว้ ทั้งสี่คนเดินออกจากอุทยานอันอึกทึกคลึกคลืน ฮ่องเต้ทรงหันไปตรัสถามซนอิน ซึ่งประลองหมากพ่ายแพ้แต่กลับชนะเดิมพัน เคยได้ยินแต่เรื่องแต้มต่อ ฉะไหนมีต่อเบี้ยแล้วเล่า ซนอินตอบว่า ถึงต่อแต้มให้มากขนาดไหน ก็หม่อมก็เอาชนะฟ้านฉางโฮ่ไม่ได้ แพ้ชนะต่างกันมากเกินไป ไม่มีให้เดิมพันแล้ว ฮ่องเต้ทรงพยักประพัก เก่งกาจเรื่องสุรา เดินหมากและกาบกลอน พอถึงระดับหนึ่งแล้ว อยากก้าวหน้าไปอีกขั้นก็ยากราวตะกายสวรรค์ สมกับคำว่าชะตาลิขิตแต่ชาติก่อนมิใช่กำลังมนุษย์จะเพิ่มหรือลดได้ เฉินว่างเอ่ยเสียงเบา ก็คล้ายกับการรบในกวางหลิงเตา หากปล่อยให้พวกกากเดนซีฉูวางเบี้ยก่อน 2-3 เบี้ย ก็ไม่มีผู้ใดประลองหมากด้วยตนเองหรือเดิมพันกับผู้อื่นแล้ว ฮ่องเต้ทรงถอนผ้าประสาสะตรัสอย่างออกจะจนพระทัย ที่รั้งตัวเจ้าสองคน ก็เพราะเฉินว่างอย่างเจ้าเห็นดีต่อการรบในกวางหลิงเตา ส่วนซุนอินกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง วันนี้เราอยากฟังวาจาจากใจของพวกเจ้า เจ้าทั้งสองลองว่ามา ไม่ว่าถ้อยคำจะน่าตกใจอย่างไร เราก็จะสงบใจ ฟังและขบคิดให้ดี ที่ทะเลาะถกเถียงในท้องพระโรง มักป่าปนด้วยผลประโยชน์พัวพัน ส่วนพวกเจ้านั้นไม่เหมือนกัน ซุนอินมองเฉินว่างปราดหนึ่ง ฝ่ายหลังผายมือให้ เป็นเชิงว่าเชิญซุนอินแสดงทัศนะก่อน ซุนอินก็ไม่เกรงอกเกรงใจแม้แต่น้อย เอ่ยปากอย่างไม่ลังเล ฝ่าบาททรงกังวล ว่าหลังจากทัพหนันเจียงข้ามแม่น้ำมาปิดล้อมซีฉู่แล้ว จะก่อให้เกิดสถานการณ์ดูแลไม่ทั่วถึง ต่อให้ทัพใหญ่หนันเจียงไม่ก่อกบฏ แต่ก็เพียงพอนั่งครองพื้นที่เพื่อต่อรองราคา เอ่ยปากอย่างราชสีห์อ้าปากคำโตต่อราชสำนัก อาจกลายเป็นทัพชายแดนเปยเหลียงทัพที่สองใช่หรือไม่พะยะค่ะ ยิ่งกว่านั้นรูปแบบคลับคลาย แต่สถานการณ์แตกต่าง ตอนนั้นสีเสียวไม่ว่าจะเกิดจากการใคร่ครวญตรึกตรองอย่างใด ก็ไม่ได้ขีดแม่น้ำแบ่งเขตปกครอง แต่เยียนชื่ออ่อง บริหารปกครองนั้นเจียงอย่างตั้งใจมา10 กว่าปี จะตัดสินใจอย่างเดียวกับสีเซียวหรือไม่ สวรรค์เท่านั้นที่รู้ ฝ่าบาททรงไม่อยากมอบสิทธิ์ในการรุกกับจิตใจของมนุษย์ และลิขิตสวรรค์ที่จับต้องไม่ได้ ใช่หรือไม่พะยะค่ะ เจ้าจ้วนทรงลังเลไปครู่หนึ่ง แล้วพยักพระพักตรัสว่า ถูกต้อง ซุนอินกล่าวว่า วิธีแก้สถานการณ์มี3ข้อ ก่อนอื่น ฝ่าบาทต้องทรงบันดาลโทสะอย่างเปิดเผยต่อความเลอะเลือนของกลาโหม ปลดหลูไปเจียเสนาบดีกลาโหมให้ออกจากนครหลวงไปเป็นจอมพลประจำเขตที่นันเจียงหรือกวางหลิงก็ได้ สรุปคือ ต้องให้เขาไปพบอูฉงซวนรองผู้บัญชาการทัพใหญ่10 หมื่นของนันเจียงให้ได้ ใช้น้ำใจให้อูฉงซวนซาบซึ้ง ใช้เหตุผลให้เขาเข้าใจ ให้รู้ว่ามีประโยชน์ให้กอบโกย คำว่าน้ำใจและเหตุผลนี้ ไม่ต้องให้ซุนอินอย่างข้าต้องเอ่ยกล่าวให้มากความ คิดว่าด้วยคุณลักษณะการอบรมบ่มเพาะของเซียนกระบี่ถังสี่ ก็เพียงพอรับหน้าที่นี้ได้ แต่คำว่าผลประโยชน์ต้องให้ฝ่าบาทเฉือนเนื้อแล้ว มิใช่หยกประดับเอวสักชิ้นจะเทียบได้ เจ้าจ้วนขมวดพระขนง จอมพลประจำเขตในพื้นที่หนึ่งยังไม่พอหรือ ซุนอินยิ้มย่ออย่างบังอาจ ฮ่องเต้ตรัสเสียงเบา ภายภาคหน้าให้อูฉงซวนมาเป็นเสนาบดีกลาโหมในเมืองหลวงหรือ ซุนอินยิ้มเย็นชา ฮ่องเต้ตรัสถามว่า หรือว่าหลีหยางของเราต้องมีอ๋องต่างแซ่เพิ่มขึ้นอีกคน ซุนอินย้อนถาม มีอันใดไม่ได้ อ๋องต่างแซ่ในภายภาคหน้าจะไปเทียบเหลียงอ๋องสู่อ๋องได้อย่างไร ราชสำนักไหนเลยควบคุมไม่ได้ อูฉงซวนอายุ60แล้ว บุตรชาย3คนต่างไม่ได้ความ อูฉงซวนอย่างเขาจะเป็นฟานอ๋องได้นานสักกี่ปีกันเชียว ฮ่องเต้ทรงพยักพระพัก แต่ไม่ได้ตรัสสิ่งใด ซุนอินกล่าวต่อไปว่า ข้อ 2 หลังจากปลดหลูไปเจียจากเสนาบดีกลาโหมแล้ว ขอทรงอนุญาตให้สู่อ๋องนำกำลังทหารแหลมคม10,000 นายออกจากเขตแดน จากนั้นมีพระราชโองการให้ผู้รับตำแหน่งเสนาบดีกลาโหมเร่งรุดไปช่วยปราบกบฏที่กวางหลิงเต้า อาจแบ่งกำลังกึ่งหนึ่งของกองเรือยุทธการชิงโจวให้เฉินจือเป้า เฉินจือเป้าผู้นี้ไม่อาจกุมกำลังทหาร แต่ก็ไม่อาจไม่กุมกำลังทหาร อำนาจทางการทหารมากเกินไป ย่อมยากสยบความทะเยอทะยาน แต่ไม่มีอำนาจทางการทหารในมือแม้แต่น้อย ก็ทำให้เกิดจิตคิดต่อต้านและคับแค้นใจ กำลังทหารที่ให้เฉินจือเปาประมาณ 3-4 หมื่นดีที่สุด ห้ามเกิน 50,000 เป็นอันขาด ราชสำนักไม่อนุญาตให้เขาออกจากแดนสู่ แต่คิดหรือว่าเฉินจือเป้ายังเขาฝึกกำลังทหารออกมาได้แค่10,000 อุดมิสู้ระบาย ฮ่องเต้พระองค์ก่อนทรงให้คนผู้นี้ไปซีสู่ นับว่าทรงกระทำถูกต้องแล้ว บัดนี้ทัพใหญ่100,000ของเปยมัง กดดันแนวชายแดนตะวันตกของเปยเหลียง ก็สมควรแก่เวลา ย้ายเฉินจือเป้ากลับมาอยู่ใต้พระเนตรพระกรรณแล้ว ฮ่องเต้ทรงรับคำคลาหนึ่ง ซุนอินสูดหายใจเข้าออกเฮือกใหญ่ สุดท้ายคือให้เปยเหลียงสำแดงกำลังให้เต็มที่ รบกับเปยมังจนถึงที่สุด ราชสำนักไม่เพียงต้องยอมเปิดการลำเลียงขนส่งเสบียงทางน้ำยังต้องหยุดเรื่องการแก้ไขระบบทะเบียนราษฎร์กลางคันอีกด้วย ต้องให้กู้เจี้ยนถังแห่งแนวพรมแดนตะวันออกและจี้โจว เคลื่อนกำลังทหารออกกดดันแนวรบชายแดนของเปยหมังพร้อมกัน ขับไล่หมาป่าเขมือบพยัคฆ์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ต่อให้การรบที่กวางหลิงเต้าจะเน่าเฟะเพียงใด ก็เป็นแค่เรื่องเล็กแค่แพ้ชนะในชั่วขณะเท่านั้น ถึงตอนท้ายสุดหลีหยางจะเก็บกวาดสภาพอนาถได้ ถึงตอนนั้นเปยมังยังมากเหลือกำลังแผ่นดินเพียงครึ่ง สีฉูยิ่งเสื่อมสุดสุดทานทนเป็นธนูสุดปลายงาม เฉาฉางชิงไม่มีอันใดมากไปกว่าร้องหาความตายเท่านั้น ฮ่องเต้หนุ่มทรงนิ่งเงียบไม่ตรัสสิ่งใด ทอดพระเนตรไปทางเฉินวัง ฝ่ายหลังก็ยิ้มฝาดเฟื่อน เอ่ยว่า กระหม่อมไม่มีวาจาจะกล่าวแล้ว ซุนอินรอประโยคต่อมายังไม่ได้คำตอบที่รอคอย ก็หัวเราะฮือๆเอ่ยว่า ด้วยความอยากสุราขอกลับไปดื่มสุราแล้ว หากเมาสลบไปที่สำนักราชบัณฑิต รบกวนเฉินเส้าเป่าลากกลับไปด้วย ฮ่องเต้ทรงทอดพระเนตรเงาหลังของปัญญาชนบ้าบิ่นผู้นี้ ตรัสเสียงเบาว่า เฉินว่าง ฉือจี เราพาเจ้าไปพบคนผู้หนึ่ง คราวนี้กระทั่งองครักษ์ก็ไม่ได้ติดตาม มีเพียงซ่งถังลู่ขันทีกองงานพิธีการนำทางอย่างระมัดระวัง เลี้ยวลดคดเขียว จนมาถึงอุทยานที่ตั้งบริเวณขอบๆของพระราชวัง หลังจากผลักเปิดประตูแล้ว ท่ามกลางแสงตะเกียง เฉินว่างและเหยียนฉือจี เห็นบุรุษและสตรีแปลกหน้านั่งบนเก้าอี้หวาย บุรุษดูคล้ายตาบอด สตรีกำลังอ่านตำราให้ฟัง ฮ่องเต้ทรงพระดำเนินเข้าไปตามลำพัง ตรัสถามตอบกับบุรุษหนุ่มผู้นั้นเป็นระยะเวลาสั้นๆจนฮ่องเต้ทรงลุกขึ้นแล้วทรงพระดำเนินกลับมา ก็ไม่มีท่าทีหนักอึ้งเหมือนก่อนหน้า สีพระพักตร์ดูสบายขึ้นหลายส่วน เฉินว่างยิ้มพลางกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับฝ่าบาท ที่มีนักวางแผนแห่งแผ่นดินเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท่าน เจ้าจ้วนทรงแย้มพระสวน เฉินเศร้าเป่าก็ไม่ได้ด้อยกว่าเขาเท่าใด แค่คนละแบบเท่านั้น ซุนอินไม่ใช่ล้ำเหนือโลกาแค่ฝึกฌานหมาป่านอกรีต บัณฑิตแซ่ลู่ในอุทยานนั้นอยู่นอกโลกิยะอย่างแท้จริง เป็นภูตหมาป่า แต่บริหารจัดการแผ่นดินให้สงบสุข ยังคงต้องพึ่งเฉินว่างอย่างเจ้า ยังคงต้องพึ่งเฉินว่างอย่างเจ้า กลางอุทยาน ลู่สีบุรุษตาบอดเอนนอนบนเก้าอี้หวาย สาวใช้นักฆ่าเดนตายซึ่งมีชื่อที่แท้จริงว่าหลิวหลิงเป่า หลังจากคุกเข่าต่อหน้าฮ่องเต้แล้ว ไม่นานก็ลุกขึ้น นางทำหน้างุนงงสงสัย ลู่สีเอ่ยถามเสียงเบา สงสัยใช่หรือไม่ว่าเหตุใดข้าต้องเล่นงานเป่ยเหลียงถึงที่ตาย หลิวหลิงเป่าซึ่งระหกระเหินมาตลอดทางกับลู่สี ยิ้มพลางเอ่ยว่า เซียนเซิงย่อมมีเหตุผลของเซียนเซิง ลู่สีลืมตา เหมือนจะมองสภาพสังคมที่ทุกคนต่างไร้อิสระด้วยตาตนเอง